Death Joke ตลกน่าตาย ดูสนุกชวนฉุกคิดโดยสสส.เมื่อคืนนะไปนั่งสังสรรค์กับเพื่อนเก่า เพื่อนเราคนหนึ่งเมามากจะขับรถกลับ
เฮ้ยอันตราย
เราจะไปลากมันลงมาแต่ไม่ทัน มันดันเหยียบคันเร่งหมุนพวงมาลัยซ้ายที่ขวาที่ดีว่าไม่ชนเอาอ่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
วุ้ยก็มันเมามากเลยไม่ได้สตาร์ทรถ
ท้องถนนไทยอันตราย ตายกันมากที่สุดจนคว้าที่ 3 ของโลกไปครอง แต่ละปีตายเฉลี่ย 7,000 กว่าคน พิการบาดเจ็บอีกกว่า 600,000 คน ชนทุกครั้งเจ็บทุกคน โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ชนมากที่สุดแต่อุบัติเหตุป้องกันได้ แค่เลิกพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ อันดับหนึ่งคือ ดื่มแล้วขับ ดื่มถึงกำหนดประมาณเบียร์2กระป๋อง ตัดสินใจช้าไป 0.5 วินาที จากที่คิดว่าเบรกทัน หลบทัน มันกลายเป็นชนทุกที อันดับ 2 ขับเร็ว ตามกฎหมายขับในเมืองได้ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่านี้จะเสี่ยงชนมากขึ้น 2 เท่า ส่วนพวกที่ใช้โทรศัพท์ตอนขับจากการสำรวจของประเทศสหรัฐอเมริกา คนคุยโทรศัพท์เสี่ยงอุบัติเหตุมากถึง 1.3 เท่า ที่สำคัญใครชอบแชท ต้องก้มมองหน้าจอโทรศัพท์เสี่ยงมากกว่าถึง 23 เท่าอ๋อและพวกงกไม่เข้าท่าใช้ยางเกิน 5 ปี หรือใช้จนยางหมดดอก แถมไปกันทีไปเยอะๆ เกิน 7 คน มันเสี่ยงอุบัติเหตุรถยางแตก เสียการทรงตัว พลิกคว่ำได้ ใครมีพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ เลิกเถอะครับ เพราะอุบัติเหตุบนท้องถนน คนเดือดร้อนไม่ใช่แค่คุณ
แล้วสรุปว่างานนี้มีใครไม่เมาไหม
ไม่เหลือ ดื่มกันหมด แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ทุกคนดื่มไม่ขับ
ก็ยังคิดได้อ้าวดื่มไม่ขับแล้วกลับกันยังไง
ดื่มไม่ขับกลับไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนยังนอนอยู่ที่ลานจอดรถร้านอยู่เลย
เฮ้ยถ้าลำบากนักทีหลังอย่าดื่มเลยดีกว่า